มาได้แล้ว
สวัสดีครับพี่
เอาสวัสดีครับ
ครับผมเอ่อขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับพี่เห็นทางบริษัทบอกว่าพี่เป็นคนหนึ่งที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ประหยัดน้ำมัน Super Ion Tweeter ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าติดตั้งแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ รู้สึกว่าเครื่องเครื่องเวลาเราเราเรา
อ๋อครับผม
slow เวลาเราไปจอดเวลาเวลาหรือว่าเราสตาร์ทที่แรกอ่ะ มันจะรู้สึกว่าแตกต่างกันเยอะจากปกติ
อ๋อครับ
แล้วก็ตอนวิ่งในเครื่องจะเบาขึ้นเยอะ
ครับผมครับผม
แล้วก็ช่วงที่เวลาเราจะแซงเวลาเราจะอะไรเนี่ยปกติจะเปลี่ยนเกียร์
ครับ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนฮะ
ครับพี่
รู้สึกว่าเครื่องเบาขึ้น
อืม
ทีนี้ความแตกต่างน้ำมันนี่รู้สึกว่า
ครับ
วันแรกมันยังยังไม่เท่าไหร่แต่ที่แต่ที่ใช้มาคือรู้สึกว่าไปกลับวิ่งมาวันหนึ่งเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าน้ำมันน้ำมันนี่น้อยกว่ากว่ากว่าปกติ
ครับผมครับผม
นะฮะแล้วก็ความความ ความเบาของของเครื่องทำให้เราสบายใจได้ว่าจากเครื่องที่เคยจุกจุกจิกจิกมั่ง
ครับผม
ก็ทำให้ลื่นเครื่องลื่นขึ้น
ครับผม เห็นเห็นน้องๆเขาบอกว่าคุณพี่ทำงานเกี่ยวกับการแสดงเหรอครับแล้วก็เดินทางบ่อยเหรอครับ
เอ่อ ครับ
อ๋อคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
เดินเดินสาย นายมิตรณัฐพลครับ
อ๋อเคยได้ยินชื่อนะครับคุณพี่
ครับที่ร้องเพลงร้องเอ่อรัก
ถ้างั้น
เอ่อไม่มีวันไหนที่ไม่รักเธอลำลูกกาที่รัก
อ๋อโอเคครับเคยได้ยินเลยครับถ้างั้นขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมพี่ว่าพี่ติดตั้งยังไงนะครับ
ครับ เชิญนะเชิญนะยินดีครับยินดีครับ
ครับผม
เผื่อว่าคนที่ยังเขายังไม่ได้ติดจะได้ไปตัดสินใจเหมือนกัน
ครับผมครับผม
เชิญครับเชิญครับ เชิญฮะ เชิญเลยพี่ตัวนี้ฮะ
อ๋อเป็นดี โฟร์ ดี นะครับ
สวัสดีพอดีฮะ
ครับผมอ๋อกองแล้วก็เราก็ติดไปที่สายน้ำมันนะครับ
สายเข้าปั๊มฮะ
โอเคครับโอ้โหเยี่ยมเลยครับพี่
สายมาก่อนนะสายเข้าปั๊ม
ครับผม
คือดูเผินๆเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรนะบางคนเขาก็มีข้อโต้แย้งอยู่
ครับผม
แต่ทีนี้ลองมาใส่ตัวนี้ดูเรารู้สึกว่าเราตัวเราเองมีสัมผัสได้
ครับ
แล้วก็ยังมีคนที่สัมผัสจริงๆ คนที่แนะนำให้ให้ไปใช้มีฮะมีผมจะพาไปรู้จักไหมฮะ
ครับ ครับ ครับแล้วเป็นไงบ้างพี่เขาเอาไปใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหเขาอยู่ที่ภาคใต้นะอยู่ที่กระบี่
ครับ
โยมขึ้นเครื่องมาซื้อที่กรุงเทพ
โอ้ครับผม
ครับ
อืม
ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ
ต้องขอบคุณพี่เลยใช่ไหมที่ว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับประหยัดได้
<laughs> แน่นอนฮะแน่นอนฮะ
โอเคโอเคเลยครับเออพี่จะฝากอะไรกับคนที่เขายังตัดสินใจอยากจะซื้อหรืออยากจะทดลองไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะคือทุกวันนี้คือหนึ่งความประหยัดต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง
ครับ
สองอีกอย่างหนึ่งการที่รถเราขี่อยู่ปกติเนี่ย มันออกตัวลำบากมันมีควันเนี่ย
ครับ
กับที่เรามาใช้ตัวนี้เข้าไปเพื่อทำให้เครื่องเราเบาขึ้นแล้วก็ควันนี่จางลงไป
ครับผม
แล้วก็ทำให้เราได้ประหยัดน้ำมัน นึกดูว่าเราใช้แค่วันเดียวเรามีมีความรู้สึกว่าน้ำมันเราเราประหยัดลง
ครับผม
แต่ทีนี้ตัวนี้มันอายุงานใช้งานตั้งสามปี
ครับ
แค่ชิ้นเดียวแต่สามปี
ครับผม
ทีนี้ถ้าว่าสามปีเราประหยัดได้เท่าไหร่ฮะเราไม่ต้องคำนวณตรงนี้
คุ้มคุ้มไหมพี่กับราคาแค่นี้
ก็แค่วันเดียวยังคุ้มแล้วฮะ
โอ้ วันเดียวคุ้มแล้ว โอ้สุดยอดเลยครับพี่
แค่วันเดียวยังคุ้มเลยฮะถ้าสามปีจะขนาดไหนฮะ
ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ทางรายการเราเอ่อขอขอบคุณพี่มากเลยครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ